สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันตอนเช้าๆนะครับก็จะเป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ ยี่สิบ นะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็ตรงกับวันพระด้วยนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับก็ถือว่ายังปังๆเนาะรอบเช้านะครับพี่ๆเช้าให้สี่กับเก้านะครับผลที่ออกเจ็ดสี่เก้าห้าหนึ่งเนาะใครเอา เด่นสี่เด่นเก้านะครับประกบคู่หรือว่าไปวิ่งรูดเนาะก็เข้าไปเต็มๆที่สี่เก้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายให้แปดกับเจ็ดนะครับรูดแปดผลที่ออกเจ็ดเจ็ดศูนย์กับสองแปดเนาะ ของเราเน้นแปดศูนย์แปดสามนะครับเข้ามาสองแปดใครรูดที่แปดเข้าไปที่สองแปดนะครับส่วนท่านใดเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดศูนย์นะครับก็ถือว่า มาสายรูดแล้วก็สายเจาะเนาะก็ถือว่าปังๆนะครับช่วงนี้หุ้นนิเคอินะครับถือว่าเดินดีนะครับ วันนี้ขอให้ ปังๆต่อนะครับพี่ๆ ในรอบเช้านะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลขสี่กับเลขแปดนะครับสายรูด ให้ไปที่เลขสี่นะครับ สี่สอง สี่สาม สี่หก แปดสอง แปดสาม แปดหกนะครับ สามตัวให้ไปที่แปดสี่หก สี่หกนะครับแล้วก็ สี่สามแปดหก นะครับ อันนี้ในในรอบเช้านะครับหุ้นรอบเช้าเนาะ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ส่วนในรอบบ่าย ให้ไปที่เลขสองนะครับกับเลขห้านะครับสองกับห้าเนาะ รูดไปที่ ห้านะครับ ห้าสามนะครับ ห้าเจ็ด ห้าเก้า สองสาม สองเจ็ด สองเก้านะครับสามตัวให้ไปที่สองห้า เจ็ดนะครับ สองห้าเจ็ดเนาะ แล้วก็ห้าสามแล้วก็สองเจ็ดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยติดตามเนาะแนวทางแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับท่านใดชื่นชอบค่อยนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับวันนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ